เดี๋ยววันนี้นะคะจะเริ่มที่ตัวแรกนะคะ ด้วยตัวนี้นะคะ Sun Grace นะคะ เป็น Makeup Base นะคะเจเมย์เนี่ยนะคะ ตั้งใจจะไปซื้อแป้ง เพราะว่าแป้งหมด แล้วตัวนี้มันก็เป็น base ด้วยนะคะ กันแดดด้วย ก็คือมันก็จะปรับ สีผิวอะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราก็คือกระจ่างใสมันก็คือมันก็จะช่วยเรื่องคุมมันนะคะ ถ้าเกิดใครมีความรู้เรื่องแบบว่าพวก makeup base อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะค่ะมันก็จะสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วเขาสามารถ build layer ขึ้นมาได้นะคะ ทำให้สามารถใช้รองแทนการรองพื้นได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่มีปัญหาสิวปัญหารอยอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้อ่าตัวคอนซีลเลอร์อย่างเงี้ยช่วยได้ เห็นไหม พอเราทาขึ้นไปอ่ะมันก็จะ สว่างขึ้นมานะคะ อ่ะเดี๋ยวเมย์จะทาให้ดูค่ะ เห็นไหมคะว่าลองเทียบ กับอ่าสองฝั่งแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็คือสว่างขึ้นมาเลย อ่ะ อันนี้นะคะเจเมย์นะคะ ลงตัว base อะไรเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ซ่อมหน้าอะไรแล้วนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าไม่ต้อง ลงรองพื้นอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ เพราะคอนเซ็ปต์ก็คือสวยประหยัดเวลานะคะ แล้วก็นี่นะคะ ยังอยู่กับตัวนี้นะคะ Sun Grace นะคะ ตัวเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นแป้งที่ตั้งใจเนี่ยจะว่าไปซื้อ ส่วนเจ้าตัวเมื่อกี้นี้เป็นกิเลสที่ซื้อเพิ่มขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ รู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยค่ะ วันนี้ทารองพื้นนะคะ นี่นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ กับสเปรย์น้ำแร่นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วกดเลยค่ะ เจเม่ใช้เบอร์ศูนย์สองศูนย์นะคะ
ที่เขียนคิ้วแบบสวยงามของเคข้อนี้นะคะเราก็จะไปเดท เดือนแห่งความรัก อ่อนๆใสๆ
ปัดด้วยมาสคาร่าคิ้วนะคะ วันนี้ใช้เป็นสีน้ำตาลทอง เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาต่อที่งานตาด้วยตัวนี้นะคะ เราจะอยู่กับทาร์ตนะคะ เราจะใช้ตัวนี้ทั้งเซตเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงสีแรกก่อนเลยนะคะ
อยู่ในนี้นะคะชื่อสี Selfie Portrait นะคะ เป็นเหลือบเงินเหลือบชมพูค่ะ
สีที่สองนะคะ สี Broadcasting นะคะ นิ้วเลยค่ะ ฟุ้งๆนะคะ ฟุ้งๆ สีเข้มนะคะ one two minute นะคะ ลงชิดชั้นตาเลยค่ะ ตอนต่อไปนะคะก็คือการเฉดหน้านะคะ การไล่ดังนะคะ ก็อย่าลงให้แบบว่าเข้มเป็นไม้หน้าสามฟาดมากจนเกินไปนะคะ ส่วนของการปัดแก้มนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะลงสีส้มนะคะ บริเวณนี้นะคะ และหน้าแก้มนะคะ ให้เป็นสีชมพู